สวัสดีค่ะ ติดตามข่าวในพระราชสำนักประจำวันอาทิตย์ที่ 3 เมษายน พุทธศักราช 2565 ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดโครงการจัดหาน้ำบาดาลขนาดใหญ่ แก้ปัญหาภัยแล้งอันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดกาญจนบุรี วันนี้เวลา 17:19 น. พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ประทับเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินไปยังสนามเฮลิคอปเตอร์ชั่วคราวลานตากพืชผลทางการเกษตร อำเภอเลาขวัญ จังหวัดกาญจนบุรี เมื่อเสด็จพระราชดำเนินถึง นายจีรเกียรติ ภูมิสวัสดิ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี พร้อมด้วยคณะข้าราชการและประชาชน เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ โดยพลตรีบรรยง ทองน่วม ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 9 นายทหารราชองครักษ์ กราบบังคมทูลเชิญพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จขึ้นแท่นทรงรับการถวายความเคารพจากกองทหารเกียรติยศ จากนั้นประทับรถยนต์พระที่นั่งไปยังโครงการจัดหาน้ำบาดาลขนาดใหญ่แก้ปัญหาภัยแล้งอันเนื่องมาจากพระราชดำริ บ้านปากชัดหนองบัว หมู่ที่ 2 ตำบลหนองฝ้าย อำเภอเลาขวัญ ซึ่งมีข้าราชการตลอดจนเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานต่างๆ และประชาชนในพื้นที่ ไปรอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จจำนวนมาก ในการนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองทิศ บูชาพระพุทธนวราชบพิตร และทรงรับฟังการกราบบังคมทูลรายงานความเป็นมาและวัตถุประสงค์ของโครงการ ซึ่งเกิดจากปัญหาภัยแล้งในพื้นที่ต่างๆ ทั่วประเทศ ส่งผลให้ราษฎรขาดแคลนแหล่งน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคและทำการเกษตร กรมทรัพยากรน้ำบาดาล กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม จึงขอพระราชทานพระบรมราชวินิจฉัยดำเนินโครงการดังกล่าว และได้ทรงรับโครงการจัดหาน้ำบาดาลขนาดใหญ่แก้ปัญหาภัยแล้ง 15 โครงการ ในพื้นที่ 11 จังหวัดทั่วประเทศไว้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เมื่อวันที่ 16 เมษายน 2564 โอกาสนี้ทรงกดปุ่มเปิดโครงการ ซึ่งเป็นการส่งสัญญาณให้น้ำบาดาลจาก 8 บ่อ ไหลลงสู่ถัง 4 ถัง ความจุรวม 10,000 ลิตร ภายในเวลา 1 นาที 25 วินาที ทั้งนี้จังหวัดกาญจนบุรีเป็นจังหวัดต้นแบบในการพัฒนาพื้นที่แห้งแล้ง โดยใช้น้ำบาดาลเป็นหลัก แหล่งน้ำบาดาลที่พบเป็นน้ำแร่ธรรมชาติที่มีอายุกว่า 7,530 ปี ซึ่งสะอาดไม่พบจุลินทรีย์และสารปนเปื้อน มีคุณภาพเหมาะสมที่จะบริโภคได้อย่างปลอดภัย ตามมาตรฐานขององค์การอนามัยโลก ทั้งนี้กรมทรัพยากรน้ำบาดาลมีหน้าที่พิจารณาพื้นที่เป้าหมายที่จำเป็นต้องเจาะบ่อน้ำบาดาลขนาดใหญ่ และก่อสร้างระบบประปาบาดาล เพื่อส่งน้ำไปช่วยเหลือราษฎรในพื้นที่ 15 โครงการ 11 จังหวัด ประกอบด้วยเชียงใหม่ ลำพูน ขอนแก่น กาฬสินธุ์ นครพนม ศรีสะเกษ ฉะเชิงเทรา กาญจนบุรี นครปฐม ราชบุรี และพัทลุง จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการอาทิ วีดิทัศน์น้ำบาดาล น้ำเพื่อชีวิตแห่งอนาคต นำเสนอความเป็นมาของโครงการ ซึ่งหากดำเนินการแล้วเสร็จในทุกพื้นที่ ราษฎรจะได้รับประโยชน์กว่า 143,000 คน นิทรรศการวัฏจักรอุทกวิทยาของประเทศไทย นำเสนอการหมุนเวียนของน้ำบนโลกตามธรรมชาติ นิทรรศการโครงการจัดหาน้ำบาดาลขนาดใหญ่อันเนื่องมาจากพระราชดำริ 15 แห่ง โดยพื้นที่โครงการต้นแบบอำเภอเลาขวัญประสบปัญหาขาดแคลนน้ำมานานหลายสิบปี และดำเนินการเจาะบ่อน้ำบาดาลจำนวน 8 บ่อ ความลึกเฉลี่ย 200 เมตร พร้อมระบบกระจายน้ำระยะทาง 5.4 กิโลเมตร ซึ่งได้ส่งมอบให้ท้องถิ่นและจังหวัดบริหารจัดการระบบ นิทรรศการโครงการจัดหาน้ำบาดาลขนาดใหญ่แก้ปัญหาภัยแล้งอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ที่มีการพัฒนาระบบน้ำบาดาลขนาดใหญ่ และนิทรรศการแบบจำลองทางกายภาพของชั้นน้ำบาดาลบริเวณพื้นที่โครงการ จากนั้นทอดพระเนตรแปลงเกษตรทฤษฎีใหม่ที่มีการจัดทำแปลงเกษตรสาธิต โดยใช้น้ำบาดาลเป็นแหล่งน้ำหลักในการเพาะปลูก พื้นที่ 60 ไร่ แบ่งปลูกพืชต่างๆ เช่น ดอกดาวเรือง มันสำปะหลัง หญ้าเนเปีย คาดว่าจะสร้างรายได้ให้ราษฎรประมาณ 64,000 บาทต่อไร่ต่อปี พร้อมกันนี้ทอดพระเนตรกระบือพระราชทานในโครงการอนุรักษ์และพัฒนากระบือไทยที่จังหวัดกาญจนบุรีได้รับมอบกระบือเพศเมียพระราชทานจำนวน 2 ตัว เมื่อวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2564 เพื่อนำไปมอบให้แก่กลุ่มอนุรักษ์และพัฒนากระบือไทยเลาขวัญ เพื่อพัฒนาและอนุรักษ์พันธุ์กระบือไทย ซึ่งต่อมาได้รับมอบกระบือพระราชทานเพิ่มอีก 11 ตัว จากนั้นทอดพระเนตรอาคารบ้านน้ำดื่มที่ผลิตน้ำดื่มจากน้ำบาดาล ให้บริการประชาชนโดยไม่คิดค่าใช้จ่าย ซึ่งกรมทรัพยากรน้ำบาดาลได้แนวคิดจุดบริการน้ำดื่มฟรี มาจากตู้บริการน้ำดื่มฟรีที่ตลาดโบโรสหราชอาณาจักร จัดสร้างจุดบริการบ้านน้ำดื่มแห่งแรกที่กรมทรัพยากรน้ำบาดาล ปัจจุบันมีจุดบริการน้ำดื่มฟรีกระจายอยู่ทั่วประเทศ ก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับทรงเยี่ยมราษฎรที่ไปเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ ในการดำเนินโครงการพื้นที่นี้สามารถแก้ปัญหาภัยแล้งให้แก่ราษฎร ซึ่งเดิมประสบปัญหาขาดแคลนน้ำเป็นเวลานาน โดยอำเภอเลาขวัญเป็นหนึ่งในห้าอำเภอของจังหวัดกาญจนบุรี ที่สภาพภูมิประเทศเป็นพื้นที่เป็นที่ราบเชิงเขา เป็นพื้นที่เงาฝน ไม่มีระบบชลประทาน ราษฎรในพื้นที่ต้องซื้อน้ำอุปโภคบริโภค เมื่อการดำเนินโครงการแล้วเสร็จ จะครอบคลุมพื้นที่กว่า 300,000 ไร่ ได้ปริมาณน้ำรวม 2,300,000 ลูกบาศก์เมตรต่อปี ราษฎรได้ประโยชน์กว่า 58,000 คน ต่อจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินถึงยังสนามเฮลิคอปเตอร์ชั่วคราว ลานตากพืชผลทางการเกษตรอำเภอเลาขวัญ กองทหารเกียรติยศถวายความเคารพ แล้วประทับเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินกลับไปยังสนามเฮลิคอปเตอร์ชั่วคราว พระลานพระราชวังดุสิต กรุงเทพมหานคร สมเด็จพระกนิษฐา